สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง M.A kids play ค่ะวันนี้จะมาทำขนมปังปิ้งค่ะ และจะไปทำกันเลย ตอนแรกเราจะใส่เนยก่อน ใครไม่ชอบเนยก็ใส่อันอื่นก็ได้
นี่น้องมะนาวอยากกินใช่ไหมคะ
ใช่ จะทำไปที่โรงเรียนด้วย
ทาให้ทั่วๆใช่ไหม
ใช่
ดูฝีมือ เรียบร้อยแล้วยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปเราก็จะไป
ปิ้ง ต้องให้ผู้ปกครองเปิดไฟให้ด้วยนะคะถึงเวลาเราจะมาปิ้งแล้วค่ะ
วันนี้เรา ค่ะเราปิ้งกับกระทะนะคะวันนี้ เพราะว่า อะไรคะเพราะว่าเครื่องปิ้งขนมปังเราไม่มีใช่ไหม
ใช่
เราทำแบบง่ายๆบ้านๆนะคะเราทำกับ กระทะนี่นะคะง่ายหาง่ายนะคะ
ไม่มีขายนะคะ
เราทำแบบ ง่ายๆ
ใช่ ง่ายๆ
ใช่แล้ว
หรือว่าที่บ้านใครมีก็ทำก็ได้นะคะที่บ้านใครไม่มีก็ทำกับกระทะก็ได้
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ <laughs> เด็กๆทำต้องระวังด้วยนะคะ
ต้องให้ผู้ปกครองดูด้วย
ใช่แล้วค่ะ <laughs> เอาตั้งไว้อีกสักพักนึงค่ะ พลิกด้านโอเค ได้แล้วค่ะ ใส่ อีกแผ่นหนึ่ง
แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะคะ อีกแผ่นหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว ที่เมมันหนัว
ตั้งไม่ต้องพลิกแล้วตั้งไว้สักพักหนึ่ง ตั้งไว้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องพลิกก่อน
จะพลิกอ่ะ
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วก็ใส่
น่าจะได้แล้วนะ
สองสาม
ถึงเวลา ขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะวันนี้แล้วก็ ทา นม ลงไป
ของโปรดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ เอามาประกบกัน
แบบนี้ และก็
แล้วก็
สุดท้ายท้ายสุด
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากมากเลย อร่อย
<laughs>
บายบายสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย